เมื่อชีวิตเจอปัญหา ธรรมะเป็นเครื่องนำทางสู่ทางออก ชีวิตนั้นเปรียบเสมือนการเดินทาง บางครั้งก็ราบรื่น บางครั้งก็มีขวากหนาม มีอุปสรรคเข้ามาให้เราได้เรียนรู้และเติบโต และเมื่อใดที่เราต้องเผชิญกับปัญหา ความท้อแท้ สิ้นหวัง หรือความสับสนย่อมเข้ามาเยี่ยมเยือน เป็นธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ ทว่าท่ามกลางความทุกข์ยากเหล่านั้น ยังมีสิ่งหนึ่งที่เป็นดั่งแสงสว่างนำทาง ให้เรามองเห็นหนทางที่จะก้าวผ่านพ้นไปได้ สิ่งนั้นก็คือ ธรรมะนั่นเอง หลักธรรมพื้นฐานที่สำคัญยิ่ง เมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหาคือ อริยสัจสี่ ซึ่งประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค การเข้าใจอริยสัจสี่นี้อย่างถ่องแท้ จะช่วยให้เราไม่จมปลักอยู่กับปัญหา แต่จะมองเห็นสาเหตุและแนวทางแก้ไขได้อย่างเป็นระบบ อริยสัจสี่นี้ไม่ใช่เพียงคำสอน แต่เป็นสัจธรรมแห่งชีวิตที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและนำมาสั่งสอนแก่สรรพสัตว์เพื่อให้พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง ทุกข์คือความจริงที่ว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ มีความทุกข์เป็นธรรมดา อาจเป็นความทุกข์ทางกาย เช่น ความเจ็บป่วย ความแก่ ความตาย หรือความทุกข์ทางใจ เช่น ความโศกเศร้าเสียใจ ความกังวล ความผิดหวัง เมื่อเจอปัญหา สิ่งแรกที่เราควรทำคือ ยอมรับว่านี่คือทุกข์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของชีวิต การปฏิเสธหรือต่อต้านทุกข์มักจะยิ่งทำให้ทุกข์นั้นขยายใหญ่ขึ้น สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ สาเหตุหลักของทุกข์ก็คือ ตัณหา อันได้แก่ ความอยาก ความทะยานอยากในสิ่งที่ตนเองปรารถนา รวมถึงความเกลียด ความไม่พอใจในสิ่งที่ไม่ปรารถนา และอวิชชา คือความไม่รู้ตามความเป็นจริง เมื่อเราเผชิญปัญหา หากเรามองย้อนกลับไป ก็จะพบว่าเบื้องหลังความทุกข์นั้นมักจะมีเหตุจากความอยากของเราเอง เช่น อยากให้ปัญหานั้นไม่เกิดขึ้นเลย หรืออยากให้มันหายไปโดยเร็ว การเข้าใจสมุทัยจะทำให้เรามองเห็นรากเหง้าของปัญหา และเริ่มที่จะคลายความยึดติดและความอยากต่างๆ ที่มีต่อสิ่งนั้น นิโรธคือความดับทุกข์ ซึ่งก็คือ นิพพาน สภาวะแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง แม้ว่านิพพานจะเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่การเข้าถึงความสงบสุขในระหว่างการเดินทางก็มีความสำคัญ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์มีเหตุ และเราสามารถดับเหตุนั้นได้ ก็จะเกิดความหวังและกำลังใจที่จะก้าวต่อไป มรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์แปดได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ หนทางนี้คือเครื่องมือสำคัญที่จะพาเราไปสู่การดับทุกข์ หรืออย่างน้อยก็ช่วยให้เรามีชีวิตอยู่กับความทุกข์ได้อย่างสงบและมีปัญญา นอกเหนือจากอริยสัจสี่แล้ว หลักธรรมอื่น ๆ ที่เป็นเครื่องนำทางที่ดีในยามยาก ก็คือ ขันติหรือความอดทนอดกลั้น และวิริยะหรือความเพียรพยายาม ขันตินี้เป็นเหมือนเกราะป้องกันจิตใจของเราจากความทุกข์ที่เกิดขึ้น การอดทนต่อสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่รีบร้อนตัดสินใจ หรือแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว จะช่วยให้เรามีสติและสามารถมองปัญหาได้อย่างรอบด้านมากขึ้น บางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นอาจเป็นการทดสอบความอดทนของเรา เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ส่วนวิริยะคือพลังแห่งการขับเคลื่อน เมื่อเรามีสติมีปัญญาในการมองปัญหาแล้ว วิริยะคือพลังที่จะพาเราลงมือแก้ไข การจะก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้ ย่อมต้องอาศัยความเพียรพยายาม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ท้อถอยเมื่อเผชิญกับความล้มเหลว การมีความเพียรย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีในที่สุด การประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน สามารถทำได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องใหญ่โต เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกไม่สบายใจ กังวลใจ หรือเผชิญหน้ากับปัญหา ลองหยุดสักนิด หายใจลึกๆ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่คือทุกข์อะไร อะไรคือสาเหตุของทุกข์นี้ มีทางอื่นใดบ้างที่จะดับทุกข์นี้ได้ เราจะเดินไปตามหนทางแห่งการดับทุกข์ได้อย่างไร การฝึกฝนการตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจเราค่อยๆเยือกเย็นลง และเปิดโอกาสให้ปัญญาได้ทำงาน ลองนึกถึงเรื่องราวของนายสมชาย ชายหนุ่มผู้มีกิจการร้านอาหารที่กำลังไปได้สวย แต่แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โรงงานที่เขาสั่งซื้อวัตถุดิบหลักเกิดไฟไหม้ทำให้วัตถุดิบขาดแคลนอย่างหนัก ร้านอาหารของเขาก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ลูกค้าลดน้อยลง ยอดขายตกฮวบ นายสมชายรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง สภาพเศรษฐกิจก็กำลังซบเซา เขาเริ่มโทษปัจจัยภายนอก โทษเจ้าของโรงงาน โทษสภาพเศรษฐกิจ แต่ยิ่งโทษก็ยิ่งรู้สึกแย่ลง วันหนึ่ง เขาได้มีโอกาสไปฟังธรรมะ ท่านพระอาจารย์ได้เทศนาเรื่องอริยสัจสี่
สี่ และขันติวิริยะ นายสมชายได้ฟังแล้วฉุกคิด เขาตระหนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สาเหตุของทุกข์นั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากความคาดหวังของเขาที่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการ และความไม่พอใจที่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นเช่นนั้น ด้วยหลักธรรมที่ได้ฟัง เขาลองปรับมุมมองใหม่ แทนที่จะจมปลักอยู่กับความสิ้นหวัง เขาเริ่มมองหาสาเหตุ สมุทัย ที่แท้จริง และพยายามดับเหตุเหล่านั้น เขาตระหนักว่าแม้จะไม่มีวัตถุดิบหลักเหมือนเดิม เขาก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ เขาใช้วิริยะในการค้นหาแหล่งวัตถุดิบใหม่ๆ ที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน เขาใช้ขันติในการอดทนต่อข้อจำกัดต่างๆ และพยายามสื่อสารกับลูกค้าด้วยความจริงใจ อธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้เขายังใช้สัมมาวาจาในการพูดคุยกับพนักงาน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ร่วมกัน และร่วมมือกันหาทางออก เขาใช้สัมมากัมมันตะในการปรับปรุงกระบวนการทำงาน และสัมมาอาชีวะในการหาทางสร้างรายได้จากช่องทางอื่นๆ เช่น การทำอาหารกล่องส่งให้กับบริษัทใกล้เคียง ด้วยความเพียรพยายามและความอดทน ประกอบกับปัญญาที่ได้จากการพิจารณาหลักธรรม วันหนึ่ง ร้านอาหารของนายสมชายก็เริ่มกลับมาดีขึ้น แม้จะไม่ได้เหมือนเดิมทุกประการ แต่เขาก็สามารถประคับประคองธุรกิจให้อยู่รอดได้ และที่สำคัญที่สุด เขาได้เรียนรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เขายิ่งเล็กลง แต่กลับทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ได้เรียนรู้ที่จะปรับตัว และมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง เรื่องราวของนายสมชายสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อเราเผชิญปัญหา การมีธรรมะเป็นเครื่องนำทาง ไม่ได้หมายถึงการที่เราจะไม่มีความทุกข์ แต่หมายถึงการที่เรามีความสามารถในการจัดการกับความทุกข์นั้นได้อย่างมีสติและมีปัญญา ธรรมะช่วยให้เราไม่มองปัญหาเป็นศัตรู แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ข้อคิดและแนวทางในการนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมนั้นมีหลายประการ ประการแรกคือการฝึกเจริญสติ การเจริญสติคือการรู้ตัวอยู่เสมอในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะทำอะไร อยู่ที่ไหน หรือกำลังรู้สึกอย่างไร การฝึกเจริญสติจะช่วยให้เราเท่าทันอารมณ์ของตนเอง เมื่อเกิดความทุกข์ ความกังวล หรือความโกรธ เราจะสามารถรับรู้ได้ทันท่วงที และไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ ลองฝึกการกำหนดรู้ลมหายใจ การกำหนดรู้ลมหายใจเป็นการฝึกสติที่ง่ายที่สุด เราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่ตั้งใจรับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าออก การจดจ่ออยู่กับลมหายใจจะช่วยให้จิตใจสงบลง และเป็นฐานในการพิจารณาปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประการที่สองคือการฝึกพิจารณาความไม่เที่ยงอนิจจัง ทุกสิ่งในโลกล้วนไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป แม้แต่ปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่หลวงเพียงใด ก็ย่อมมีวันเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าใจถึงความไม่เที่ยง เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไป และจะยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น ลองพิจารณาถึงสิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์ในอดีต วันนี้มันยังคงเป็นปัญหาอยู่หรือไม่ แน่นอนว่าหลายสิ่งหลายอย่างได้ผ่านพ้นไปแล้ว หรือมีความเปลี่ยนแปลงไป นี่คือหลักฐานของความไม่เที่ยง ประการที่สามคือการฝึกเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พรหมวิหารสี่ เมื่อเรามีความทุกข์ การแผ่เมตตาให้กับตนเองและผู้อื่น จะช่วยให้จิตใจเราอ่อนโยนลง ความกรุณาคือการปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เมื่อเราเข้าใจว่าผู้อื่นก็อาจกำลังเผชิญปัญหาเช่นเดียวกับเรา ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจจะเกิดขึ้น การมีมุทิตาคือการยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี จะช่วยลดความรู้สึกริษยาหรืออิจฉาลงได้ และอุเบกขาคือการวางเฉยเมื่อไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ หรือเมื่อเห็นสิ่งต่างๆเป็นไปตามกรรม จะช่วยให้จิตใจเราไม่แบกรับความทุกข์ที่ไม่จำเป็น เมื่อเราเจอความยากลำบาก ลองนึกถึงผู้ที่ลำบากกว่าเรา แล้วแผ่เมตตาให้เขาเหล่านั้น ความรู้สึกของเราจะเปลี่ยนไป ประการที่สี่คือการหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนา การสวดมนต์เป็นการรวบรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว และเป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ การเจริญภาวนาคือการฝึกจิตให้สงบและเกิดปัญญา การทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจเข้มแข็ง สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ลองตั้งใจสวดมนต์บทที่คุ้นเคยสักบท ก่อนนอนหรือก่อนเริ่มทำงานในแต่ละวัน หรือหาเวลาสัก ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อทำสมาธิ ประการสุดท้ายคือการค้นหาปัญญา เมื่อเรามีสติ มีขันติวิริยะแล้ว ปัญญาจะเกิดขึ้น ปัญญาจะช่วยให้เรามองเห็นทางออกของปัญหาได้อย่างแจ่มแจ้ง ปัญญานี้ไม่ได้หมายถึงความรู้ทางโลกเพียงอย่างเดียว แต่คือการรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง หากรู้สึกว่าปัญหาที่เจอเกินกำลังของเรา ควรปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ มีปัญญา หรือผู้รู้ทางธรรม เพื่อขอคำแนะนำ การพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
อาจนำพามาซึ่งแนวทางใหม่ๆ ที่เรามองข้ามไป เมื่อชีวิตเจอปัญหา ธรรมะคือแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราเห็นทางออก ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่การเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยปัญญา ด้วยสติ และด้วยความอดทน ความเพียรพยายาม
ธรรมะจะช่วยหล่อหลอมจิตใจเราให้เข้มแข็ง อ่อนโยน และมองโลกด้วยมุมมองที่กว้างไกลขึ้น โปรดจำไว้ว่า ทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิต ล้วนเป็นบทเรียนที่มีค่า เป็นโอกาสให้เราได้พัฒนาตนเอง เป็นบันไดขั้นสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านจงมีกำลังใจ มีสติปัญญาในการก้าวผ่านทุกข์ทั้งปวง และค้นพบหนทางแห่งความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป